ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเลือดกรุ๊ป B ที่โรงพยาบาลสตูล เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาติดตามชมรายละเอียดกันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งครับ ในช่วงนี้ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปหลักๆเนี่ยเราจะออกอากาศกันทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิม หลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็มีกันฟรีๆเช่นกันนะครับ ติดต่อฝากข่าวกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า อันนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันมาได้เลยนะครับ งานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆ หรือจะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของข่าวอื่นๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของข่าว งานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงย่ำชางานศพงานแต่งงานบวชอะไรแบบนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของการขอรับบริจาคเลือดนะครับ ให้กับท่านนู้นท่านนี้ท่านนั้น หรือจะเป็นการบริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาลตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยนะครับต้องการที่จะรับบริจาคเลือดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อมูลมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโทรศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือคุณผู้ชมจะติดต่อฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ที่ เพจ Facebook ของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลในส่วนของตรงนี้กันได้เลยนะครับ ชื่อว่าสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลและดูที่เป็นของ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาขามะนังตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะฝากข่าวไว้ในการประชาสัมพันธ์กันได้เลย เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมา แล้วก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของข่าวฝากประชาสัมพันธ์ หรือจะเป็นในส่วนของอฝากข่าวที่เป็นการลงโฆษณาก็ได้เช่นกันนะครับ จะโฆษณาตรงๆหรือจะโฆษณาแฝงๆก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ได้หมดเลยครับ ถ้าโฆษณาตรงๆเนี่ยสามสิบเทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง พร้อมกับการโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการจะติดต่อประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่านก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือจะเป็นการฝากข่าวประชาสัมพันธ์อื่นๆทั่วไป ก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับ ในส่วนของการรับบริจาคเลือดกรุ๊ป B นะครับ ท่านใดที่มีกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป B เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปบริจาคเลือดให้กับ นายสุชาติแสงหยางหรือคุณครูมาดนะครับ หรือคุณครูชาติ ซึ่งท่านเนี่ยได้ ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนนิคมพัฒนาผัง ยี่สิบ อยู่ที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุทางรถนะครับ แล้วก็ ต้องเข้ารับการรักษา และก็ต้องการที่จะใช้เลือดเป็นจำนวนมากนะครับ เสียเลือดเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป B ก็สามารถที่จะไปร่วมบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับ ที่โรงพยาบาลสตูลนะครับ คุณผู้ชมไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับ หรือไปติดต่อกับคุณหมอนะครับ บอกว่ามาบริจาคเลือดกรุ๊ป B ให้กับ คุณสุชาติแสงหยางกันได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลสตูลนะครับแจ้งข่าวกันเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือเมื่อวานนะครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้คือแจ้งข่าวเข้ามาแล้วก็วันนี้เรามาบันทึกเทปวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็สามารถบริจาคเลือดกันได้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมไปบริจาคเลือดได้เลยนะครับหรือท่านที่เป็นกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปอื่นๆนะครับต้องการจะบริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาลสตูลก็ไปบริจาคกันได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรุ๊ปเลือด B เนี่ยบอกเจาะจงว่าบริจาคให้กับคุณครูสุชาติแสงหยางก็จะดีที่สุดนะครับในช่วงของระยะเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเจอหรือเห็นเทปนี้แล้วฝากคุณผู้ชมช่วยบอกต่อฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับบอกบุญกันนะครับบริจาคเลือดถือว่าได้บุญนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับกรุ๊ป B นะครับย้ำว่ากรุ๊ป B เพื่อบริจาคให้กับคุณครูสุชาติหรือคุณครูหมานคุณครูมาดนะครับ นายสุชาติแสงหยางครับซึ่งท่านได้สอนอยู่ที่โรงเรียน นิคมพัฒนาผังยี่สิบนะครับอยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าท่านได้เกิดประสบอุบัติเหตุนะครับทางรถแล้วก็ได้เสียเลือดจำนวนมากนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยก็จะต้องทำการผ่าตัดนะครับแล้วก็ต้องใช้เลือดเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป B ก็สามารถที่จะไปบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับตอนนี้ยังสามารถที่จะบริจาคกันได้อยู่นะครับสำหรับการบริจาคเลือดนะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของ ข่าวประชาสัมพันธ์อีกข่าวหนึ่งนะครับกับการร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาสำหรับใช้เป็นการสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆนักเรียนตาบอดและนักเรียนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนะครับที่จังหวัดลพบุรีครับ โดยเขาจะทำการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาขึ้นเนี่ยในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเดือนหน้านะครับ คุณผู้ชมนะครับถ้าไม่สามารถที่จะไปร่วมที่โรงเรียนได้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารของทางโรงเรียนกันได้เลยเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก ครับ เลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก นะครับบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับนี่คือคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารของทางโรงเรียนกันได้เลยนะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง นะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้ ห้า แปด เจ็ด หก สอง นะครับนี่คือการสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการ ร่วมบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับ ในส่วนของกำหนดการนะครับ เก้าโมงเช้าเนี่ยก็คือเตรียมตั้งอองค์ผ้าป่านะครับเป็นเตรียมตั้งขบวนองค์ผ้าป่าแล้วก็เวลา สิบนาฬิกาเนี่ยประธานในพิธีก็จะทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็ทำการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็ทำการถวายผ้าป่าสามัคคีหลังจากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกานะครับก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านก็ร่วมกันรับประทานอาหารพร้อมเพรียงกันนะครับนี่คือในส่วนของข่าวที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในเทปนี้ในส่วนของข่าว การทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนที่จังหวัดลพบุรีนะครับ หลายๆท่านบอกว่าอะไรอีกคือพิการซ้ำซ้อนนะครับตาบอดพิการซ้ำซ้อนก็คือว่า จะมีเด็กๆนักเรียนที่หนึ่งพิการในด้านของตาบอดแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพิการซ้ำซ้อนก็คือส่วนอื่นอีกครับที่พิการซ้ำเข้าไปอีกนะครับอย่างเช่นหนึ่งตาบอดแล้วก็สองแขนขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแขนขาลีบอะไรแบบนี้นี่คือพิการซ้ำซ้อนนะครับตาบอดซ้ำซ้อนพิการซ้ำซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ได้เลยนะครับหรือจะเป็นการร่วมกัน บริจาคทำบุญนะครับร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารของโรงเรียนชื่อบัญชีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก นะครับ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก นั่นคือเลขที่บัญชีนะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง โทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของโปรโมชั่นของอ่าทางค่ายอินเทอร์เน็ตนะครับทางค่ายมือถือเป็นโฆษณาแฝงในเทปนี้นะครับนั่นก็คืออ่าโปรโมชั่นเน็ตจากทางค่ายของ เอ เอส ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็กดสมัครตามรหัสตรงนี้กันได้เลยเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยนะครับเป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับแล้วก็ราคานี้รวมภาษีแล้วนะครับกดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยครับ หรือจะเป็นตัวนี้นะครับในส่วนของ เอ เอส ในระบบเติมเงินเหมือนกันครับเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้กดสมัครได้หมดเลยเหมือนกันนะครับราคารวมภาษีแล้วกดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับก็รวมภาษีแล้วเหมือนกันครับเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเหมือนกันนะครับแต่เอาความเร็วเท่าไหร่ราคาไหนก็กดตามรหัสกันได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นอของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับก็เบอร์ใหม่เบอร์เก่าเหมือนกันครับย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโทรฟรีในเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวนะครับราคาตามนี้จำนวนวันตามนี้กดรหัสตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็ เน็ตไม่อั้นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับสิบเมกสี่ร้อยแปดสิบสองบาทสามสิบวันกดรหัสกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ True ในระบบเติมเงินนะครับราคาเท่ากันโปรโมชั่นเท่ากันนะครับความเร็วเท่ากันสเปคเท่ากันนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น True ทุกทุกเบอร์เหมือนกันนะครับในระบบเติมเงินของ True นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดสมัครกันได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดสมัครกันได้เลยเช่นกันนะครับ จะเป็นเน็ตไม่อั้นเหมือนกันนะครับไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแต่ถ้าเป็น ห้าจี เนี่ยเขาแถม ห้าจี มาก็จำกัด หนึ่ง จี บี ต่อหนึ่งวันนะครับ ห้าจี เนี่ย หนึ่ง จี บี ต่อหนึ่งวันแต่ถ้าเป็น สามจี กับ สี่จี คือไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับก็กดสมัครกันได้เลยนะครับตอนนี้จะเป็นของ True ในระบบเติมเงินครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยเหมือนกันนะครับโทรฟรีในเฉพาะเครือข่าย True อย่างเดียวนะครับก็ถ้าสนใจก็กดสมัครกันได้เลยส่วนตอนนี้นะครับก็จะเป็น True ในระบบเติมเงินเหมือนกันครับยี่สิบเมกะบิต per sec นะครับสห้าร้อยเก้าบาทนี่รวมภาษีแล้วราคานี้นะครับกดรหัสตามนี้ได้เลยครับทุกเบอร์เหมือนกันเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมของ True ในระบบเติมเงินนะครับตัวนี้จะเป็นของ ดี แท็ก นะครับท่านจะเห็นว่าสื่อ ตัวเดียวกันครับสื่อหน้าตาเดียวกันนะครับ สื่อหน้าตาเดียวกันเลยครับแล้วก็จะแยก ดี แท็ก กับ True นะครับรหัสในการกดก็ตามนี้เลยครับถ้าเป็นของ True เนี่ยจะขึ้นต้นด้วยดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์แต่ถ้าเป็นของ ดี แท็ก จะขึ้นต้นด้วยดอกจันหนึ่งศูนย์สี่นะครับโปรโมชั่นเท่ากันเดียวกันนะครับเพราะเรา True กับ ดี แท็ก เป็นพี่น้องเดียวกันแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็โทรสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับสาขามะนังหรือจะเป็นการติดต่อผ่าน ไลน์ แอดไลน์ที่ เอส เอ ไอ ดับเบิลยู ยู ที ซี โอ เอ็ม พี ยู ที อี อาร์ กันได้เลยนะครับหรือจะเป็นการแอดไลน์ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะเป็นการติดต่อทางเพจ Facebook ก็ค้นหาร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลนะครับก็คือเพจนี้จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลศูนย์เจ็ดสี่ตรงนี้ครับนี่คือเพจหลักนะครับตรงนี้จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดครับ ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการร่วมกันฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับข่าวบุญงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆหรือจะเป็นข่าวรับบริจาคเลือดหรือจะเป็นข่าวอื่นๆขึ้นบ้านใหม่เลี้ยงน้ำชางานศพงานแต่งงานบวชอะไรแบบนี้นะครับก็ฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับฟรีหรือจะเป็นการร่วมกันลงโฆษณาครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สามสิบเทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับการร่วมกันลงโฆษณานะครับสามสิบเทป หนึ่งพัน บาทแล้วก็นำมาโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันอีกครั้งกันเรื่อยๆเลยนะครับ นี่คือในส่วนของอ่าข่าวนะครับแล้วก็ย้ำของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเลือดกรุ๊ป B นะครับเพื่ออ่าให้กับ นายสุชาติแสงหยางหรือครูมาดหรือครูชาตินะครับที่ท่านได้ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนนิคมพัฒนาผังยี่สิบตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ท่านได้เกิดอุบัติเหตุทางรถแล้วก็เสียเลือดมากนะครับแล้วก็จะต้องทำการผ่าตัดด้วยนะครับจึงต้องใช้เลือดเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ขาดแคลนเลือดอยู่ในตอนนี้ในสำหรับเลือดกรุ๊ป B นะครับท่านที่ท่านใดที่ มีกรุ๊ปเลือดที่เป็นกรุ๊ป B ก็สามารถที่จะบริจาคเลือดให้กับคุณครูสุชาติแสงหยางกันได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลสตูลนะครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาเมื่อเมื่อวานนะครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ณบัดนี้ก็ยังสามารถที่จะบริจาคเลือดกันได้อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะไปบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับ ฝากข่าวนี้บอกต่อกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะบริจาคเลือดโดยเฉพาะท่านที่มีกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป B นะครับ ก็ไปบริจาคเลือดให้กับนายสุชาติแสงหยังกันได้เลยนะครับ ที่โรงพยาบาลสตูลบริจาคได้เรื่อยๆนะครับ หรือจะเป็นท่านที่เป็นกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปอื่นๆครับ แต่ต้องการจะบริจาคเลือดนะครับ ก็ไปบริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาลสตูลโดยตรงกันได้เลยนะครับ แต่สำหรับคุณครูสุชาติเนี่ยก็จะต้องเป็นกรุ๊ป B เท่านั้นนะครับ ที่จะรับเลือดได้ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป B ครับ ก็ไปบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับ ที่โรงพยาบาลสตูลบอกว่าบริจาคเลือดให้กับคุณครูสุชาติแสงหยังนะครับ นี่คือข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์กับทุกๆคนทุกๆท่านได้รับทราบกันในเทปนี้ครับ